พุทธานุสติเรียกว่าตามนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า แต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวคือเฉยๆ อาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดที่กำลังกำลังใจเราชอบคิด แล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า ตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้ามีรูปร่างยังไงมีความดียังไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านทั้งหลาย อย่านึกไม่ออกว่าโอ้โหความดีพระพุทธเจ้านี่เยอะแยะมาก จะเอาตรงไหนกันดี ก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูป จะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนหรือสถานที่ใดก็ได้ นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบายใจว่าพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนสีอะไรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตามเอาเพียงแค่แบบสบายสบายใจขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสและจิตก็ว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุขท่านเรียกว่าสมาธิ นี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว ท่านให้ใช้คำภาวนาและลมหายใจควบ อันดับแรกถ้าใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจคือเวลาหายใจเข้านึกตามว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกตามว่าโธ แต่ว่าการหายใจนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อย่าบังคับลมหายใจปล่อยให้ร่างกายหายใจไปตามปกติจะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกาย เพียงแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเท่านั้นการที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้ชื่อว่ามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสจิตก็ว่างจากนิวรณ์มีอารมณ์เป็นสมาธิ